สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 5 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม นะงวดที่แล้วนะ งวดเมื่อวานนี้นะผมกลับมาทำแล้วก็ไม่เข้าเลยนะ กลับมาทำก็หลุดเลยทุกคน 3 ฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ 6 นะ ไม่มี 6 มาสักตัวเลย ไม่เข้าเลยนะขอแก้มือใหม่นะครับนะ ขอแก้มือใหม่แล้วกัน หวยฮานอยนะครับ 3 ฮานอยวันนี้ 3 ฮานอยวันนี้ 0 แน่นอน มี 0 มาแน่นอนวันนี้ วันนี้ผมมั่นใจนะ ผมว่ามาแน่นอน งวดที่แล้วหลุดงวดนี้มาแน่นอน ก็จะมี 0 นะ 02 03 04 05 07 01 ตัวกันนะครับ 09 แล้วก็ 06 ไม่มีแต่ 0 0 อะไร 08 กับ 00 0 แน่นอนทุกคนมั่นใจ รอบที่เน้นนะครับ ปกตินะ ผมว่าน่าจะเป็นปกติมากกว่านะวันนี้นะ ปกติกับ VIP พิเศษก็เผื่อๆไว้ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 02 03 04 แล้วก็ 05 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ